ฝนก็ตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่อยก็ยังสุมไฟคือเก่าพุ่นล่ะมันขอนใหญ่ไหม ใกล้สิพอเดือนแล้วเนาะตั้งแต่เผามาอยู่นี่มันนั่น แบบบ่ได้เผาเต็มมื้อเต็มคืนนะเผาแต่ยามกลางเว็นนะพี่น้องเผาไปแล้วก็อัน นี่คือเก่า แล้วก็ดับหั้นนะย้านมันอันนั้น เฮ็ดหยังหนู ทำอะไรลูก เออเอ้ยหนาว แต่ว่าซุปีนี่มันหนาวแล้วเด้พี่น้องเดือนนี้นี่เดือนตุลานี่หิมะแล้ว เออซุปีนี่อันใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วก็อันอัน อ้าวบักหลาก็เลยเนาะมันก็สิเป็นอัน น้ำแข็งน้ำแม่คะนิ่งเกาะอันนี้แล้วเนาะแต่ปีนี้คือหนาวสาถึงฮะเพราะว่าเมื่อวานยังหนาวคักเลยเออเมื่อวานยังร้อนอยู่เลยพี่น้องทั้งร้อนทั้งหนาวผสมกันบัดนี้มื้อนี้ เช้ามานี่ฝนตกเด้อนี่พี่น้องอืมฝนตก ตอนนี้ก็ตกลิ้นเนี่ย แต่ข้อยก็บ่สนดอกข้อยก็อยากเผาอยากเผาให้มันได้อันละลายออกหั้นนะอยากให้มันไหม้ออกหั้นนะแหม ขอนนั่นแหมโอ้ย มันล่มก็เลยเอาน้ำมาเตรียมพร้อมอยู่พี่น้องเอาไว้ถ้าสาดมัน ประเทียอิหยังเกิดขึ้นนั่นนะแต่ว่าก็เฝ้าระวังตลอดเวลาล่ะ ว่าสิตัดฟืนให้มันแล้วก็ฝนก็ตกมา ก็เลยสิบ่ได้ตัด ยืนเว้าอยู่เทิงพี่ล่ะอืม บักลาอย่าไปขุด จ้า จ้าจ้า เหมือนกันนะตีเด็กก่อนนะ ขี้ดื้อ อืม บ่สบายบ่อยเนาะพี่น้องตั้งแต่อันนี้อันเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่นี่ บัดนี้มันก็สิ ตุลาเนี่ยบ่ซุปีนบ่ทางบ้านข่อยน่ะบ่ อันหิมะตกเลยพี่น้องหิมะเตือนนะหิมะอิหยังอะหิมะแรกนะแบบว่ามาจวดแบบเป็นละอองละอองมางามคือหยังนี่เด้ บ่แม่นไอ้ ฝนเด้เป็นหิมะโดยแท้เลยล่ะเขาบอกว่าหิมะมาเนี่ยเราออกไปเบิ่งไปจอบเบิ่งโลดหั้นนะหิมะอีหลี มื้อนี้ต้นไม้ก็อั่นเริ่มสิเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนหน่อยๆเพราะว่าเรือนข่อยต้นไม้มันหลายพี่น้องมันกีมกันมันก็ช้าแหน่จักหน่อยเนาะแต่ทางอื่นบ่โอ้ยสีงามคักแล้ว อย่าไปเล่นลูกอย่าไปเล่นโอ้ย ดื้อๆได้บักหลาลูกชายข่อยก็เลย บักหำก็เลยเนาะ อย่าไปเล่นอันนั้นน่ะแปรงเหล็กนั่นน่ะ เบิ่งกันนะ ตีดากเด็กน้อยกันนะมันคือเว้ายากแท้นอ อาตีดากเด็กกันนะ จอด พี่จอดเอ้ย จอด จอดสิ เอามานี่เลยแป้งเหล็กพ่อแล้วพ่อไว้ขัดอะไรก็ไม่รู้บ้างมั้ง เอามามันจะทิ่มปากไม่เอาเลยลูกไม่เล่นไม่เล่นหนูไม่เล่น นี่เห็นไหมนี่แป้งเหล็กนี่ตาญาติ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูสิ <laughs> หน้าดำเป็นหมา จอด หน้าดำเป็นหมาของแท้เลยเบิ่งเบิ่งให้แม่ดูสิ เอ้ยมันไปหมดอันนั้นพี่น้องไปหมดอันซุปขอนข่อยข่อยเผาอัน ตอนนั้น มองนั่งเล่นข่อยไว้แต่จอบงัวพูน ก็บักหลา นั่นมาเลี้ยงมากกับพากันนั่งอยู่นี่แหละ นั่งกินตำซั่ว อื้ออื้อขึ้นมาหนาวแถวนี้ ลมลมฝนหน่อยๆนะ ละอองฝนมันก็หนาวตัว โอ้ยจะมันหนาคือหมาครับ <laughs> บักลาลูกแม่แม่ ก็ทั้งว่าผมเป็นหมาบ่จอดผมเป็นหมาแม่ เอา ก็จักสิเล่นกับพี่ได้พี่น้องข่อยก็เล่นกับหมาข่อยนี่แหละเนาะตามประสาข่อย อยู่กับสัตว์เนาะก็ต้องเล่นกับสัตว์เนาะ เว้ากับสัตว์นั่นเนาะหำ ยืนเฝ้าอันไฟที่อยู่นี่เบิ่งสถานการณ์มัน แต่มันอันนี้ก็สิฟ้าวไปดับแต่ว่ามันอันผสมกับฝนนั่นนะพี่น้อง มันขอนใหญ่เนาะมันก็บ่ได้ดับทันทีล่ะ ผสมกับฝนมานั่นก็สิซอยแหน่จักหน่อยมันล่มแต่ว่าฝนมา แต่ว่าถ้าแดดแดดเผานี่ก็อันตรายอยู่พี่น้องย่านนะพะยายนี่ว่า อย่าหาเผาไปทั่วเด้อถ้าข่อยบ่อยู่มันสิเอาบ่ทันเด้ซั่นเออก็แม่นอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ข่อยเบิ่งบรรยากาศแล้วมันมันฝนนั่นนะก็เลยเออ มันคือสิบ่เป็นหยังดอกมั้งเอาเอาน้ำมาห้องไว้หลายๆนะ เอาน้ำมาไว้หลายถังอยู่ นี่ยังกองนี่ล่ะฟืนบ่ทันได้ตัดสิตัดอยู่มื้ออื่นก่อนถ้าฝนบ่ตกนะ เอา <laughs> เอา เอา โอ้ยเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย เอา <laughs> เอามาให้แม่มาเร็ว เอาลูกบอลมาให้แม่เร็ว เอาบอลมาให้แม่เล่นด้วยหน่อยเร็ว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  เด็กดีเอาบอลมาให้มามีเล่นด้วยเร็ว นี่หมาแม่แมวบ่ได้เว้านำ ว่าบ่เหงามันก็เหงาอยู่ล่ะพี่น้องเพราะมันบ่พ้อคนเนาะ บ่พ้อผู้ใดเบิดป่ามีข่อยงามอยู่ผู้เดียวพี่น้องโค้งนี่ เพราะว่าบ่มีบ่ได้เห็นผู้ใดแล้วก็เบิดป่าก็มีพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่รออยู่ผู้เดียว อ้าวบักหลาแม่ ทั้งป่านี่ข้างามผู้เดียว มาจอดใช่ไหม <laughs> เอา เอาเอาเอาดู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 เอาโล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  เอาโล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 เอาเล่นฟุตบอลผู้เดียวจู้ตอนนี้ตนลูกข่อยเถอะฮะ มาให้แม่เล่นด้วยไหม อ้าวไปเกี่ยอีกแล้วสกปรก ดำปื้อๆจังหน้า เอาเอาดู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  ดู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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นมาแรงพอเพิ่นก็สิมาเล่นนำพี่น้องพาเล่นบอลนะพาเพิ่นเล่น จังว่ามันได้ขยายออกไปเรื่อยๆแล้วมันมันอันสิบ่มีหม่องหมาแล่นน่ะนะ ให้มันได้แล่นเต็มที่ จังว่าโอ้ยอย่าเพิ่มหนาวคักหลายมันสิเฮ็ดหยังบ่ทัน ว่าสิไปซื้ออุปกรณ์มาล้อมรั้วอีกก่อนสิหนาวนี่มันสิมีแรงตอกอัน ตอกเหล็กบ่ข่อยเนี่ย สิเอาบ่หลายดอกสิเอาตั้งแต่ ไปสุดแดนอันหน้าถนนพู้นสิสิล้อมให้มันแล้วนะพี่น้อง หิมะสิมา